ให้กับเกียรติตระกูล
พูดเสร็จแล้วเข้าไปตามด้วยละกัน
และให้กับครูตาคยี เสียงไข่มันแว่วๆเอ้า
จบหรือยัง แม้วันนี้พ่อมานะพูดใหญ่เลย
ก็แล้วแต่นะ เสียงใครนะ
พูดบ้างสิ อยู่ข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้แม้ วันนี้ไม่เห็นออกไปที่ลานซ้อมเลยอ่ะพอไม่ได้เจอหน้าแล้วอ่ะมันคิดถึงคิดถึงลูกศิษย์ของพ่อตาขยีแต่คนเนี้ยรักมาก
เราก็จะไปยังลานซ้อม
จะเอ๋ว้าย
อุ๊ยตาย อุ๊ย
พี่
แม่นาง
ธรรมดาแล้วเนี่ยนะเขาต้องเดินชนนะนี่พระเอกเดินชนเลยเหรอแหม ชอบละสิเราอ่ะ ยิ้มและแก้มปิเชียว
คุยกับใครอ่ะ
พูดก็พูดไปนะคะวันนี้รู้ว่าจะมาหาคนรักไม่พาไปซอยผมม้ามาดูสิ แต่จะชอบ
คุยกับใครนะแม่คุณ
น้องสาว
มีน้องสาวมาด้วย
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
เอาชื่อกลางวันหรือชื่อกลางคืนล่ะ
โอ้มีทั้งชื่อกลางวันกลางคืนเอาชื่อกลางวันก่อนนะ
ชื่อกลางวันเหรอ ชื่อพัชราภา
<laughs> แล้วชื่อกลางคืนนะ
ชื่อกลางคืนเหรอชื่ออ้ำ
โอ้ โถ
ไม่เอาไม่เล่นหยาบ
แหมมาริโออยู่เฉยๆก็ไม่ได้
พี่แมงจ่า ทำไมวันนี้ไม่ไปที่ลานซ้อมฝีมือล่ะ
พี่กำลังจะไปลานซ้อมแต่เจ้าต่างหาก
แต่ไม่ยินนะไม่เห็นหน้าพี่แล้วอะมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ว่าพี่
เอ้า มันเป็นอะไรอ่ะ
มันรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวยังไงก็ไม่รู้อะ
เจ้ากำลังได้ไข้หรือเปล่า
สงสัยจะเป็นได้
ก็ไปหาอยู่หายาหาหมอนี่
พี่ท่านเจ้าเอ๋ย
ไม่ต้องมาพี่ท่านเจ้าเอ๋ย
หมอนะช่วยไม่ได้หรอก มาหาพี่แมงจ๋าดีกว่า ช่วยฉีดยาให้หน่อยได้ไหมอะเผื่อจะหาย
ครับ บ้า พี่ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้มีเข็มฉีดยาจะมาฉีดยาได้ไง
ทำไมจะไม่มีล่ะถึงพี่ไม่ใช่หมอแต่ตัวของพี่ก็พกเข็มฉีดยามาด้วย
พี่จะมีเข็มฉีดยาได้ไง
มีสิ
พี่ เรียนเรื่องเพลงดาบพี่ก็พกแต่ดาบจะเอาเข็มฉีดยามาจากไหน
ก็บอกว่ามีก็มีสิ
ไหนนะเข็มฉีดยาพี่
นี่
แหม มาคืนนี้ได้สองบทเลยนะทั้งมาริโอทั้งเข็มฉีดยา พี่ฉีดไม่ได้หรอ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เข็มฉีดยา
แล้วมันเป็นอะไรล่ะ
มันเป็นไอศครีมไอติม
โอ้ ตายแล้วอากาศร้อนเดี๋ยวละลายมาแช่ช่องฟิตก่อนแล้ว
โอ้โห
ขำจังเลยแต่ตังไม่ควัก ขำๆแล้วก็ให้รางวัลกันบ้างสิพระเอกนางเอกได้กันโครมโครมเลยออกมาแล้วนั่งเงียบเลย
โถ แม่คุณแฟนคลับพ่อเลี้ยวหลองเอ้ยพ่อฉลองเข้ามา
สวัสดีค่ะ
พ่อเลี้ยวหลอง โถแล้วพี่นพรัตน์ก็มีดวงเกล้าเขาก็มาน้องแอมเขาก็มีเยอะแยะมากมายมันพูดอะไรเนี่ยทะลึ่งหรือเปล่า
ทะลึ่งที่ไหนล่ะฉันพูดตรงๆเลยนะ ฉันแอบรักพี่มาตั้งนานแล้ว
ไม่
ค่ะ
ให้ใครครับครับขอบคุณครับโอ้ย
มีรางวัลข้างเคียงไหมคะ
ขอบคุณครับ
ใจร้าย
<laughs>
ฉันรักพี่ว่ายังไงล่ะ
ถ้าไม่ต้องการและไม่ปรารถนาในตัวเจ้ากลับไปนะ
จะกลับได้ยังไงเรา แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกูมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม
ไม่สนใจ
จนเธอมาขอมาเธอเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
หยุด ไม่หยุด กลับไป
ไม่เจ็บ ตอบทำไมอ่ะ รังบอกแก้วฟ้า หน้า นวล
นางเอกพรเพ็ญพักนี้จะ อะไรอยู่แต่ตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ หาเพชรมาชวนเล่นสนุก แทงไปมะ
สนุกต้องปรึกษานพรัตน์นพรัตน์เขาแม่น
เล่นไปหรือเปล่าล่ะ
นพรัตน์เขาถนัดพวก6 รู 5 รูเนี่ยเอ้ย6 หลุม 5 หลุม
บ้าเขาเรียกเป็นหลุมเรียกอะไรล่ะเป็นรูอย่างนั้น
เป็นหลุมเป็นหลุมพี่ไม่ค่อยถนัด
ลูกดำลูกแดง แทงให้ถูกเฉพาะไอ้ลูกยังว่า อย่ายืนหน้านิ้วคิ้วขมวด อย่าแทงสวดเดาสุม ไปเจอลูกแนบแอบมุม ถ้าผิดหลุม แพ้ลา
มาดูถูกว่าเรา
อย่ายืนถือคิ้วตาค้าง มาตั้งใจแทง
เรื่องสนุกเราก็พอรู้บ้าง
มาเกิดอุ้ยรับรางวัลก่อน ขอบพระคุณคุณพี่สาวนะคะที่มีรางวัลน้ำใจมอบให้นะคะ
ขอบคุณครับ
มากะเขารอจนคอแห้งช่วยตบลูกแดงก่อนนะ ลูกแดงมารอ ต้องปากหลุม ฉันแทงให้คม ราคา
เราพอเรียนรู้มาบ้าง
ผลักอยู่นั่นแหละ
พี่นพรัตน์กับพ่อพงศักดิ์เคยสอนเราเรื่องสนุก มาเจอมาเซียนสนุกเกอร์พี่จะไม่เผลอ
ว้าย
แทงพลาด
แก้วฟ้า นั่นมันไม่ใช่ไม้สนุกนะมันไมโครโฟนนะ ถ้าผมหายก็มันทำยังไงอะ
ถ้าได้ที่ มีโอกาส จะไม่ ให้พลาดหมดท่า มามองมุม ลุม ใหม่ ที่แทงได้ ทุกมุม ค่อยๆบรรจงไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น โอ้โห แม้แล้วเกือบจะลงมาแล้วบอกไม่เล่นไม่เล่นรีบหัน ค่อยๆบรรจง ให้ลงหลุม พอพี่ได้ซุ่มศึกษา พี่เลี้ยงสนุก ถูกหลัก มีพ่อพงศักดิ์ช่วยติว
นะ
ไม่ได้โกหกยกนิ้ว ถ้าเจอดำคิวแก้วฟ้า
โอ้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 
ถ้าอยากเป็นเซียนเรียนสนุก จะสอนให้ทุก ตำรา
ทำเล่นตัวอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่รับรักฉันเลย ฉันไม่น่ารังเกียจตรงไหน ฉันไม่ถึงลูกสาวพ่อครูตักขยีนะ ไม่ต้องผลัก
ก็เพราะว่าเจ้านั้นมันสูงเกินกว่าที่ข้าพเจ้ารักนางได้ ข้ารักและศรัทธาครู อย่ากระทำตัวเยี่ยงนี้ให้เสื่อมเสียถึงพระครูท่าน ฟังคำพี่ไว้ให้ดี ถ้าเจ้าคิดกับพี่ ในฐานชู้รัก มากเกินไปกว่าพี่และน้องก็จะได้มองและเดินร่วมทางกันเลย
แม่จ๋าหยุดเดี๋ยวนี้นะ